All the girls on the block knocking at my door. Wanna know what it is, make the boys want more.
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะกลุ่ม Lion King ค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สถานีขนส่งเอกมัยค่ะ กำลังจะไปกันที่เกาะช้างค่ะ
ครับแล้วก็ไปซื้อตั๋วกันมาแล้วนะครับ จากเชิดชัยทัวร์นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบหกบาท เนี่ย ซึ่งก่อนเราจะออกก็ห้าทุ่มครึ่งครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่งยังไม่สี่ทุ่มเลย ซึ่งรีบมามาก
ค่ะ รีบมามาก แต่ว่าหน้าแต่ละคนเต็มมากเจ็ดโมงเช้าก็ยังอยู่ค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พาจามาโฮเทลค่ะ เราจองไอ้โรงแรมเนี้ยค่ะ ตอนงานท่องเที่ยวเมื่อตอนต้นเดือนมีนาที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปเช็คอินกันค่ะ หลังจากนั่งรถมาตั้งนาน
นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ห้องพักของเราครับ
มืดมาก เป็นแบบไหนเนี่ย
เป็นแบบเนี่ย dormitory อะครับ ที่แบบแบบหอพัก
เป็นโฮสเทลอะค่ะ
ถ้าเราจะอยู่ร่วมกันแล้วเราก็จะมี
นี่ท้อง
mate ฝรั่งอยู่สองคนนะครับคือแกสตันกับชะนีหนึ่งคนไม่รู้เหมือนกัน
สองคน มีหนึ่งคน
คือชื่อชะนีนี้ไม่คือไม่มีความตั้งใจที่จะ
อีมิเรีย
เออเอ
จำเลย
เอมิเลียค่ะ
มิเรียแบบขอโทษด้วยที่เรียกแบบนี้ sorry นะครับ
พูดไม่พอเลย
ครับ ขอโทษนะ อะไรกันนี้ก็เป็นห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้หญิงครับ
ได้ได้
เป็นห้องน้ำรวม
เอาเหรอมีคุณภาพอยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
จะมีห้องนอนห้อง้เป็นห้องน้ำสองห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำสองห้องนะครับ
เข้าได เป็นห้องน้ำรวม ก็เข้าคู่อันนั้นตาเป็นห้องน้ำรวมนะคะ
แล้วก็เราจะมีราวตากผ้าด้านนี้ครับ
เราจะมีผู้ของตัวเอง
ทะเลสวยงามมากเลย
ครับ ครับก็บรรยากาศดีมากแล้วก็เจ้าของเป็นกันเองมากเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังไปน้ำตกคลองพุค่ะ โชเฟอร์ไปค่ะ
ค่ะไปค่ะ ไม่ติดค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงน้ำตกคลองพูแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าดูด้านซ้ายมือค่ะ แห้งเหือดมากค่ะ ไม่มีน้ำเลย
นั่งแล้วนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
นี่คือนั่งรอละ
น้ำตกคลองพู
น้ำตกคลองโพ
ใช่
จริงๆ ค่าเข้า สี่สิบ แต่เราไม่เข้าเราก็เลยได้เห็นน้ำหลาก แค่นี้
จริงๆ ถ้าเกิดเขาอยากเห็นน้ำเยอะต้องขึ้นไปชั้นสูงๆซึ่ง
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่มีน้ำเหมือนกัน เพราะว่า
เจ็ด
โอ้มัน
มัน
ร้อยเมตร
มัน
แรงแล้ว
ว่ามันจะไม่คุ้ม
ใช่ต้องรอหน้าฝนเรามาผิดหน้า
ใช่ เดี๋ยวกูขอดื่มด่ำหน่อย
ช้างเราจะไปดูช้างกัน
ขอดื่มด่ำกับสิบบาทก่อนนะ
go มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง ฝุ่นเกาะเกระกรังจับตัวจนหัวแดง
บ้านคนช้าง
บ้านคนช้างค่ะ ตอนนี้อีแก้มกำลังจะไปให้อาหารช้าง
อยากถามว่าทำไมยังใส่หมวกกันน็อกอยู่
เหมือนจะไปแข่งพูกาเลสซิ่งเลย
เต็งชื่ออะไรอ่ะ อันนี้พวงทอง
เจ็บ ได้
อะไรนะคะ
เองกิน
ดวงพวงทอง น้องช้างชื่อพวงทอง พวงทอง พวงทอง
เจ็บ
มันอายุเท่าไหร่แล้ว
เขามันคลายอันนั้นด้วย
คะ
สามสิบห้าปี
ถือว่าแก่หรือเด็ก
ยังหนุ่มเลย
หนุ่มแล้วเนี่ย
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยฉลาดด้วยอ่ะ
สาว
กินเปล่า
อ้าวก็ต้องแกะ
เอาหูตบแก้มเลย
จึ๊บ บาย หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
ขี้มูกไหลนะเนี่ย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จุดชมวิวไก่แจ้ค่ะ จริง ๆ มันน่าจะมาจากคำว่าไก่แจ้ เพราะว่าข้างล่างมีรูปไก่แจ้อยู่
บวกกับ
แต่
อันนี้คือเบาเดา
เดา
ล้วน มาดูวิวดู
ค่ะสวยมาก
ค่อยคุ้มกับการที่เสี่ยง
อยากโดดลงน้ำ
ค่ะ เนินสูงประมาณร้อยเมตรค่ะ
เวอร์
ตอนนี้เราจะลองขึ้นไปดูข้างบนนะคะว่าจะเป็นไงบ้างอาจจะต้องสวยกว่านี้แน่นอน
เออ ต้องมุมนี้
กลัวหันไปฝั่งเดียว
หน้าเคิร์ฟใส่กล้องเลยว่า
ไม่มีใครขึ้นมาใช่ไหม
ไม่มี ตรงนี้ครับเป็นจุดที่เห็นวิวได้ชัดมากนะครับ เป็นไก่แบ้ viewpoint นะครับ
ถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนี้จะวิวสวยกว่าเดิม
โอ้เขาอยู่มานานแล้ว
เขาจะปล่อยเราไปดำน้ำพรุ่งนี้ตรงนั้น
ใช่แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ
สวยมาก
ใช่น้ำมันสีฟ้าเลยอ่ะ คือดีอ่ะ
เราก็อยู่กันที่หาดทองเท้าค่ะ เนี่ยจะเป็นหาดยาวค่ะ ไปถึงจุดชมวิวเดี๋ยวเรากำลังจะไปชมวิวกันตรงนู้นนะคะ
เรียกว่าแหลม
ชัยเชษค่ะ ใช่แกพูดถูกค่ะจะไม่ขาด
ไป
I love the view from up here. Warm sun and wind in my ear will watch the world.
แล้วค่ะแหลมแหลมเลยนะ
แหลมชัยเชษฐ์นี่
เรามาผิดค่ะ จริงๆเขาให้ดู
บน
นู่นแล้วเรามาดู
ตรงนี้คืออะไร
เรามาดูตรงนี้ เราอยู่ใกล้กว่า
แต่เราพาผิดแต่ของเขาน่าจะแบบว่าสวยกว่าเพราะเขาวิวสูงไงเห็นน้ำทะเลเลยไม่มีโขดหินนี่อันนี้บ้าง
มาก
To the rhythm of love,
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปดำน้ำกันที่เกาะแรกก็คือชื่อว่าเกาะรังนะคะ แต่ว่าใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ไกลที่สุดแล้วเราก็จะย้อนกลับมาเรื่อยๆ ให้จนครบสี่เกาะนะคะ ทีนี้เอ่อเกือบจะเมาเรือแล้วค่ะ
อ้วนแค่ไหนถามใจดู
เชียว
อันนี้แอบรับจ็อบจากตราดไป เอ เอส ซี แอล
ฮุลาฮุลาฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา ลาลาลาในทะเล
ครับตอนนี้เราก็
ตอนนี้เราอยู่ที่ดำน้ำมีเพื่อน panic มากค่ะ แต่ไม่เป็นไร เราเป็นครูที่ดี แล้วก็
ที่เรา
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ปลาตีน
ปลาตีคน ไม่มันก็มีปลาอยู่นะครับ เยอะก็เยอะมากแต่ว่า
เป็นปลาแบบดอลลี่
ปลาเต็มเล
ใช่
ย
แต่ว่าปะการังจะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นโขดหินมีอีโง่แต่โขดหินไปแล้วหนึ่ง
เจ็บอ่ะ
อยู่อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย ยายยายยาย
เราอยู่ที่เกาะยักษ์ใหญ่ของจริงค่ะเมื่อกี้เกาะยักษ์ใหญ่ปลอมที่เราจำมาผิด แต่ว่าตอนนี้เหมือนเหมือนพายุไปแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า
น้ำมันใสขึ้
น้ำใสกว่า แล้วก็เห็นปลา
ได้ชัดมาก
ไม่ต้องไม่ต้องใส่แว่นดำน้ำก็เห็นปลาแล้วเดี๋ยวนี้นี่แล้วเราก็ว่ายน้ำโอเคมากตอนนี้ อุ่นปลา
เดี๋ยวเราไปดูปลากันนะครับ
ไปดูค่ะ
ไม่เบื่อไม่เหงาทะเลของเราท้องฟ้าของเรา
ตอนนี้เราก็มากันครบองค์ชาติ ใครไปเข้าห้องน้
กู
ก็ฉี่ในทะเลเนี่ย
ำมึงไปตุ้มในทะเลดิไปมีความขำเฮ้ยกูอยากเห็นมึงเล่นอ่ะ
คนอื่นก็ไปไกลเปล่าวะเดี๋ยวลองดิดู
เดี๋ยวกู
เทคสองสิ
แล้วมึงแล้วมึง
เนี่ยพี่ก็มาอยู่ข้างหน้าเจออะไรนี่เอาพี่หนีเฉยเลยแหมพี่
คือพี่เขาไม่ยอมให้เราสัมภาษณ์นะคะเขาเขินก็ พี่เขาเป็นคนดูแลเราตลอดทริปเลยเนาะน่ารัก วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากเลย
นี่คนคนเมารถเอ้ยคนเมาเรือ คือไม่ได้เห็นปะการังเลย
ใช่ ไม่เห็นปลา
ไม่เห็นแต่ปลา
แต่ไม่เห็นปะการังเลย
ก็ไปทางปลอบใจแล้วเห็นปลาการัง ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่นี่นะคะ เราต้องกลับกรุงเทพกันแล้ววันนี้ ก็เราต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วอ่ะสิบเอ็ดโมงสิบห้าก็เดี๋ยวจะเช็คเอาท์กันแล้วค่ะ
ก็ทริปนี้เป็นยังไงบ้าง สนุกปะ
สนุก
ยังไง
ที่พักดี ดี
ไม่บอก
ดีตรงเสียปลาการังอย่างเดียว จริงๆ เห็นแต่ปลาแบบว่า
ปลาดุกหลุย
ปลาตีนปลาตีน
ปลาตีน
ปลาตีนที่ลูกหน้า
ปลาตีนฝรั่ง เป็นบรรยากาศแบบว่า family มากๆใครๆที่แบบเป็นเขาเป็นฝรั่งที่แบบไม่รู้จักกันแต่เขาก็มาทำอาหารกินด้วยกัน
เราดูเป็นส่วนเกิน
ใช่ค่ะเด็กข้างๆหล่อมากค่ะชอบเหมือนจาเรตเลโต้เลย คือนี่เป็นโฮสเทลครั้งแรกของทุกคนเลยป่ะ
ใช่
โฮสเทลครั้งแรกของทุกคนเหมือนกันไม่เคยมาเลยประทับใจ
ว่าไม่เคยอยู่แบบนี้
น่ารักใช่ปกติอยู่ยาจกกว่านี้
ใช่
เราเหมือนมาอาศัยบ้านเขาอยู่แล้วเราเป็นคนไทยกลุ่มหนึ่งที่
ส่วนน้อย
เป็นส่วน
ใช่
ส่วนน้อย
แล้วก็เขาไม่คุยกับเรา
เขาไม่คุยกับเราเลย
แล้วเราก็ไม่คุยกับเขาถึงแม้เราจะ say hi เขาก็จะมองหน้าเรากลับมาว่า
Hello จบ
แล้วเราจะบอกแล้วเราจะบอกวิดีโอทำไม
ก็
ไม่จริงๆแล้วเขาน่ารักทุกคน
เมามอย
อ๋อ
ตัดใส่เข้าไปแต่เหมือนจะเล็ดในโต้จริงค่ะใครโทรมาเนี่ย จะพอแล้วนะบาย
สวัสดีค่ะ